ใส่อะไรอย่างนั้น
บอกว่าอย่าพูดเยอะลูกชิ้นทอด
โอ้ชอบความวายของเลนนี้ว่ะ มันวายดีมาก มีคนดูยัง ข้อเสียของอันนี้คือ มองไม่เห็นว่ามีคนดูหรือเปล่า ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับทั้ง YouTube และ Facebook นะครับผม เช้านี้อยู่กันที่วัดเขาชะอางนะครับอำเภอบ่อทองจังหวัด ครับผม ครับผมเดี๋ยวเซตเครื่องแป๊บนึงครับ วัดเขาชะอางนะครับอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับตอนนี้ยังอยู่ในพื้นที่บริการของเราอยู่นะครับอยู่ในโซนที่ราคาไม่แพงมากนะครับราคาไม่หนักมากเนาะ ถ้าออกนอกระยองชลบุรีนี่มีหมื่นอัพนะครับ โซนนี้ยังอยู่ในราคาหลักพันอยู่นะครับผม ใครอยากรู้ว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ inbox มาหลังไมค์คุณหมูยินดีตอบให้นะครับยินดีตอบให้ว่าโซนนี้คิดราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยท่านจะได้คำนวณได้ว่า ท่านต้อง เตรียมเงินไว้เท่าไหร่นะครับถ้าอยากได้ประถมอินดี้ไปมั่วในงานท่านนะครับ <laughs> ไอ้พาร์ทแขนไม่ถึงยังจะไปชักอีก โอ้ล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกด้วย วันนี้มาก่อนเวลานะครับ พอดี เจ้าภาพบอกว่าเขาจะแห่10 โมง 10 โมงแล้วก็เขาจะทำอะไรนะทำบุญวันนี้เป็นวันพระนะครับจะทำบุญกันก่อน นะแห่10 โมงก็เลย เราก็เลยนัด9 โมง นะแต่ว่าเนื่องจากเราหิวนะครับเราก็เลยออกมาก่อน <laughs> อ่ะไปตั้งวงกัน เมื่อไหร่จะมาเล่นที่แม่กองบ้างอ้าวแม่กองเปิดราคาที่18,000นะครับมีใครสนใจจ้างได้นะครับผม เปิดราคาที่เวลาละ18,000นะเวลาละนะไม่ใช่เหมาไป2 วัน 2 คืน18,000นะครับ <laughs> เพราะว่าค่ารถไม่เคยปานีเรานะครับ แม่กองมาแล้วครับ อากาศไม่ร้อนโอ้ วันนี้หวังว่านะพี่นะ เพราะว่าฝนทำท่าจะตกอยู่นะครับ ลุ้นอยู่2 อย่างแดดไม่ออกกับฝนไม่ตก เมื่อกี้เอ้ยตะวันเมื่อกี้เห็นหน้านางรำคอมเมนต์เราแล้วแบบ ไม่
โดนแน่
โดนแน่โดนแน่ <laughs> เมื่อกี้เห็นหน้านางรำมืออาชีพแวบๆนะครับ โดนแน่โดนแน่ลุ้นกันลุ้นกันนะครับ ไปดูข้างในนะครับไหนไปพร้อมกันไปพร้อมกันเลยทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ ปลาจีนเท่าไหร่ปลาจีนปกติไม่ได้รับนะครับแต่ว่า เคยเปิดราคาไว้ที่ 20,000นะครับปลาจีน นะก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับมาคุยกัน เปิดราคาไว้โซนอำเภอเมืองนะครับแต่อำเภอที่ติดกับ อะไรวะที่ติดกับฉะเชิงเทราเนี่ยยัง10,000กว่าบาทนะครับนิดนิดหมื่นนิดนิดนะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ บางบ่อโอ้บางบ่อไปบ่อยมากนะครับแถวบางบ่อนี่ เหมือนแถวแถวฉะเชิงเทราเลยนะครับไปบ่อยมาก อ่ะเดี๋ยวพาเด็กๆไปตั้งวงแล้วก็กินข้าวกันก่อน เมื่อกี้ถอยออกมาว่าจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะครับนะในแฟนเพจเรา พอดี เขาให้ตั้งค่าอะไรเยอะแยะนะครับ Facebook เขาอัพหน้าเพจใหม่นะครับเขาให้ตั้งค่าอะไรเยอะคุณหมูไม่ได้อ่านนะครับ เป็นคนอ่านหนังสือน้อย <laughs> รีบๆนะครับรีบๆก็เลยกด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 ตามเขาไปปรากฏว่ากดไปกดมานะครับ ข้อมูลเพจหายนะครับข้อมูลเพจปี65หายหมดเลยทั้งรูปและคลิปที่อัพเก่าไว้เก่าๆนะครับหายหมดเลย มันไปเริ่มต้นที่สิ้นปี64นะครับ ทุกท่านไม่ต้องตกใจนะครับไม่ได้โดนแฮ็กนะครับระบบ Facebook กับ YouTube เดี๋ยวนี้เขาดีมากนะครับเขามีระบบล็อก2ชั้น ถ้ามีใครเข้าในเพจเราหรือเข้าใน YouTube เราอ่ะมันจะแจ้งเตือนมาที่เราก่อนนะครับ ไม่ได้โดนแฮ็กนะครับผม คุณหมูมั่วเองนะครับ กดไปโดยที่ไม่อ่านหนังสือนะครับไม่อ่านว่ามัน ให้ทำอะไรบ้างนะปรากฏว่า อัพไปอัพไปนะ มันอัปเดตเป็นเวอร์ชันคลาสสิกนะครับเวอร์ชันคลาสสิกก็คือมันจะย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว ข้อมูลหายนะครับเสียหายเยอะเลยแหละนะครับ สำหรับคุณหมูแล้วเสียหายเป็นแสนนะครับสำหรับคนอื่นอาจจะเฮ้ยคลิปหายนิดหน่อยอดดูเลยแต่ของคุณหมูนี่เสียหายเป็นแสนเลยนะครับ หลักแสนเลย อันนี้ตากล้องประจำวงนะครับ ตากล้องประจำวง <laughs> ของเรามีตากล้องหลายคนนะครับทุกคนจับกล้องได้หมดนะครับวงนี้ นะแต่ว่าที่ถ่ายประจำก็จะมีแอมกับ แก้มเกต นะแล้วก็มีพี่กั้งนะครับ
เหนื่อยชิบหาย
เหลือให้ฟูด้วยถ้วยหนึ่งนะ เน้นเนื้อหน่อยนะเมื่อวานกินข้าวต้มมีแต่น้ำมันเกือบตายผ่านไปครึ่งชั่วโมงเกือบตาย อย่ารักกันจริงอย่าคุยเรื่องบอลครับเมื่อกี้ลงรถมาไอ้พวกนี้คุยเรื่องบอลนี่ผิดใจกันเลยครับผม ไม่ได้นะตะวันนะ วันนี้รักกันจริงอย่าคุยเรื่องบอลครับผม คุยเรื่องอื่นดีกว่าโอ้เทนนิสแล้วก็อะไรสนุกเกอร์ก็มีให้ดูนี่คุยอะไรแต่เรื่องบอล มันช้ำใจครับผม <laughs> ครับผมขอบคุณครับ ชุดทีมชาติไทยไปไหนแล้วครับโอ้ยยังใส่อยู่ยังไม่วนรอบกลับมานะครับ
รอกันครับ
เสื้อประถมอินดี้นี้มีประมาณ70ตัวครับผมใส่ปีหนึ่งก็ไม่ซ้ำ
เดี๋ยวมาเรื่อยๆเดี๋ยวมาเรื่อย
<laughs> บางท่านดูไลฟ์เราอาจจะเห็นหน้าบานๆนะครับเนี่ยคุณหมูชอบเลนส์วายมากนะครับเพราะว่าเราไม่ ต้องไปซูมออกเยอะ มันซูมเอาเยอะนะครับ
ๆเกม
ตรงมุมจอขวาล่างนี่คือไม้กันสั่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวว่าจะซื้อใหม่อยู่กันสั่นรุ่นนี้มันติดไอ เนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหม มันติดนะครับ ยิ่งเปิดเลนส์วายเนี่ยยิ่งเห็นยิ่งติดนะครับ ก็พยายามจะไม่ให้ติดอยู่นะครับ เขาสี่แชมป์เรา 4-0 ว่าซั่นโอ้ยโกรธเลยโกรธเลยพูดแบบนี้โกรธเลย
บล็อกเลยบล็อกเลย บล็อกเลยบล็อกเลย
<laughs> บล็อก
นี่ ไหน
ใจร้ายเนี่ยพวกคนมันใจร้ายแบบนี้แหละผมบอกว่าอย่าพูดเรื่องบอลยังจะมา 4-0 อะไรอีกโอ้โห แย่ป่ะ แค่เมื่อวานกดเพจผิดไปกดตั้งค่าเพจผิดไปเนี่ย โอ้ แต่เอาจริงนะครับเอาจริงเสียหายเป็นแสนเลยเพราะว่าผมคำนวณแล้วเวลาผมขอกู้กลับคืน คำนวณเวลาแล้วกว่าจะกู้กลับคืนมาได้เนี่ยนะความเสียหายเรามหาศาลเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คลิปกำลังขึ้นด้วย แล้วไม่หายช่วงที่เรา drop ไปเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนะฮะ 2-3 เดือนที่แล้วเรา drop มากนะครับนะยอดวิวของเราแทบไม่มีเลย ในแฟนเพจนะ แต่พอช่วงไอ้ อะไรนะ ขอบคุณแฟนเพลงมาหาสหายสุราเนี่ยโอ้โหคลิปล้านวิวเรากำลังมาเลย โอ้ยคลิปหาย เลย
หนู
ขอบคุณครับ กู้คืนได้ครับผมกู้คืนได้กำลังรอให้ Facebook เขาตอบกลับมาอยู่นะครับ เพราะว่า Facebook ก็เหมือนครูหมูนั่นแหละ ถามอะไรมาก็เงียบ <laughs> นานๆทีค่อยกลับมาตอบนะครับนี่กรรมตามสนองแหละ
ต้องจ่ายตรงไปหาพี่มาร์ค
ครับใช่
ไลน์นี่ฝากถึงมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
ฝากถึงไอ้มาร์คด้วยมาร์คเพื่อนรัก มาร์คซักเกอร์เบิร์กเพื่อนรักเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนเป็นบริษัทเป็นชื่อเมตานี่มาร์คใจร้ายขึ้นเยอะเลยนะ แล้วส่งอะไรมาให้เรากดก็ไม่รู้เนี่ยเมื่อวานกดมั่วไปโอ้โห เนี่ยแล้วข้อมูลไม่อ่านนะครับบางทีมันอ่านแล้วมันเยอะข้อมูลมันเยอะนะครับคือข้อมูลในหัวเรามันเยอะเกินไปแล้วเราถ้าเรามาอ่านเพิ่มอีกมันโอ้โหมันไม่ไหวนะมันหมดเวลาวันวันหนึ่ง ก็เลยไม่อ่านเมื่อวานตั้งค่า Facebook แบบไม่อ่านนะตึ๊บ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 ไป แล้วไปพลาดตรงที่พอตั้งค่าเสร็จแล้วไอ้ฟังก์ชันบางตัวที่เราเคยใช้นะมันไม่มีเว้ย มันหายไปคุณหมูก็เลยค้นหาไปเฮ้ยเราทำอะไรผิดไปเปล่าวะ ก็เลยไปตั้งค่าใหม่นะครับ ตั้งค่าใหม่ปรากฏว่ากลับไปใช้เวอร์ชันคลาสสิก
พี่ตัดกับน้ำข้าวไม่ทัน
คำว่าคลาสสิกนั่นคือเวอร์ชันเดิมเมื่อปีที่แล้วนะครับมันก็เลยย้อนกลับไปข้อมูลของปี65หาย
เรื่องอะไร
<laughs> ปวดตับปวดตับ ผมก็แฟนแมนยูเหมือนกันขอบคุณครับ Motorcycle Channel นะครับ Motorcycle Channel นี่มาจาก YouTube แน่นอนนะครับไปติดตามได้นะครับช่อง Motorcycle Channel พี่เขาถ่ายมอเตอร์ไซค์ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ เป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณพี่ไอรอนฟ็อกพี่เจี๊ยบนะครับ ภาพชัดเสียงใสครับวันนี้ทดสอบไม่ใช่ทดสอบแล้วเมื่อวานทดสอบไปแล้ว วันนี้เอาจริงนะครับสำหรับการ live stream ด้วยระบบคมชัดเสียงแจ๋วนะครับ เนี่ยเลนส์ ultra wide เลยตอนนี้นั่งใกล้ๆก็มองเห็นหน้านะครับแต่น่าจะบานหน่อยนะ ตามตลอดขอบคุณครับผม พี่ได้พูดเปิดคลิปครับ
อุ้ยเตอร์เก็บพี่เนาะ
รสชาติข้าวต้มวัดที่นี่เป็นไงบ้างครับ
อร่อยที่สุดแล้วครับ
โอ้ยเอาดี
นี่ครับอันนี้กินแล้วดมไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยนั่นกินซุปพ่อแม่เขาให้กินข้าวต้ม
รีบตักรีบตัก
แมนอยู่ทั้งใจครับโอ้โหเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณครับ ตอนนี้ครูกำลังเปิดคลิปอยู่นะครับ
ลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลหรือครับเอเหลือ
นู่นนะครับก็จะมีฝ่ายหญิงนั่งตรงนู้นแล้วก็ นั่งตรงนี้
เพิ่งเข้าไปแข่งรองชนะเลิศมา
FC จากประจวบครับขอบคุณครับ
รอบชิงมี
สวัสดีครับผมสู้ๆครับผมโอ้ขอบคุณครับพี่ไพโรจน์ครับ
สามถ้วยที่ต้องเจอ
เสียงชัดได้ยินเสียงน้องๆโอ้ ชอบมากเลยสนุกมากขอบคุณครับ
ไม่ดูไม่ได้ด้วยแล้ว แข่งเก็บคะแนนเดียว
ได้ด้วยแล้ว
แผ่นหน้าลิเวอร์พูลเปิดตัวแผ่นหน้าแล้ว เซตใหม่เลยไม่มีซาร่า ไม่รู้
FC กาฬสินธุ์สวัสดีครับติดตามเราดูคลิปเป็นกำลังใจนะครับโอ้ขอบคุณครับพี่ไอ้นบครับ
เป็นสำรองแล้ว ตัวหลักไม่ใช่แล้วแผ่นหน้า
หน้าใครหน้าเป้า หน้าเป้า
หน้าเป้าที่ไม่รู้อะไรชื่อไม่เคยไปดู
ลิเวอร์พูลมันไอ้นี่ดิแบบหน้าเป้ามันยังแบบยังไม่แบบ
แต่เด็กใหม่มา เด็กใหม่อยู่
ปีกยังแตก
อินเสิร์ตกินข้าวกันอินเสิร์ตกินข้าวกัน ครับขอบคุณครับ ได้อะไรกินครับ
ต้มจืด
จมตืด
ต้มจืด
ต้มจืด
ข้าวต้มค่ะ
อ๋อข้าวต้มข้าวต้ม อาหารเช้าประจำของเราก็จะเป็นข้าวต้มนะครับ อร่อยไหมครับน้องออม อร่อยทุกมื้ออร่อยทุกที่ เยี่ยมทุกอย่าง ก็เรียกอะไรกินเพื่อให้คนทำชื่นใจ <laughs> วันนี้จะสบายสบายหรือสบายเปล่าไม่รู้เดี๋ยวอยู่ๆก็บอกให้เราเล่นนี่ก็น่าจะแย่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบ รีบซอยกันก่อน เป็นไงแก้มบุ๋ม
โต๊ะมันจะไม่ดื่ม
ได้ดูคลิปตัวเองไหมเมื่อวานนี้ เอ้ยแก้มบุ๋มแม่ง number one ว่ะ
ต้องไปถามเจ๊ดีกว่า
ทำไมหรอ
<laughs>
สารพี่เหลี่ย
ทางนี้ครับแม่ ขอบคุณครับผม
โอ้ถูกเราถูกไหมนะ
ไม่เป็นไรครับ
น้องกักมาไหมเนี่ย
มาวันนี้ครบทีมครับแม่
มาเป็น FC อยู่
โอ้ครับ กั้งอยู่ไหนกั้งแสดงตัวหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่
ดูกั้งคนเดียว
ดูกั้งคนเดียวเพราะมันอยู่คนเดียวนึกในใจนะแต่ไม่กล้าพูดว่าเออน้องกั้งมาไหม
ครับ
แต่มีคนหลายคนที่ก็เป็น FC ก็ชอบ
เดือนพฤษภายังอยู่ครับผมแต่มิถุนานี่อาจจะไม่ได้เห็นหน้าเขาแล้วเพราะเขาจะไปดีแล้วครับผม
ไว้ ไลฟ์สดอยู่แล้ว
ครับผมฮะ น่าจะเริ่ม 10 โมงเนาะเดี๋ยวถ้าทางนู้นเขาให้เล่นได้แม่ก็กระซิบผมหน่อยผมจะเปิดวงในนี้ซะหน่อยครับเอาเสียงละ
กินข้าวอิ่มแล้วก็
ได้ครับ
เฮ้ยเป็นไปได้ไม่กินเป๊ปซี่
ยังน้ำเปล่า
โอเคนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคุณหมูไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับนะเพราะว่า คิดอยู่ว่าถ้าไลฟ์ยาวๆนี่อาจจะรบกวนคนดูเขาได้นะครับ เอาแค่นี้เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเราติดตามช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวช่วงเปิดวงจะไลฟ์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับผมครับ